สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับแล้วอยู่กับแบบ anime Dimension นั่นเองนะคะ วันนี้นะครับเราจะ <coughs> เราจะมาเล่นแบบนี้ให้ทุกคนดูนั่นนั่นเองนะคะแบบนี้จะเป็นแบบแบบให้ให้เราลง dungeon นั่นเองนะคะอย่างนี้นะคะพอเรากด play dimension กดตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กดสร้าง ผมจะเล่น ให้อันแรกให้ดูก่อนนะกันนะคะเป็นระดับง่ายนะคะพอเรากดสร้างแล้วกดเริ่มได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากฟาร์มแบบให้เบลขึ้นเยอะๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็ให้แนะนำเล่นคนเล่นคนเดียวฟาร์มคนเดียวนะคะอาจจะยากหน่อยนะคะแต่ก็จะยังได้อยู่ระดับแรกๆแล้วก็จะได้แรงไม่เท่าไหร่ อันนี้นะคะที่ผมใช้จะเป็นผลแสง มีนักดาบเป็นตัวช่วยกับอาคาสะนะคะสำหรับถ้าผมแนะนำนะให้ไปซื้อผลนะครับ แล้วก็ค่อยมาต่อสู้มันจะมันจะช่วยดีขึ้นนะครับตัวละครที่ผมแนะนำก็ให้เลือกลูฟี่นะคะอย่างนี้เป็นตัวนี้เลยนะคะมันก็จะแบบลุยได้ค่อนข้างดีหน่อยอะครับแบบฟาร์มดีมันก็แบบทำเป็นมี skill การโจมตีระยะไกลเยอะอย่างเงี้ยครับถ้าตัวไหนมี skill การโจมตีระยะไกลเยอะมันจะดีค่อนข้างดีเลยแหละครับอย่างนี้นะคะใช้ skill แรกก็จะเป็นหมัดปืนยางยืดนะคะเออ skill สองจะเป็น skill การเอาแขนไปข้างหลังให้มันยืดแล้วก็เอามาข้างหลัง เอามาข้างหน้าเขา skill สามจะเป็น skill พุ่งยืดยืดแขนไปแล้วก็จับตัวเขาแล้วเราก็จะทำให้เราพุ่งนะคะ skill สี่จะเป็นหมัดปืนกลยางยืดนะคะแสงก็จะเป็นการเรียกแสงขึ้นมาอย่างนี้นะคะอย่างนี้บางตัวก็จะตายส่วนใหญ่ก็จะตายกันหมดนะคะแล้ว skill จะเป็นประมาณนี้เลยแหละครับอันนี้จะเป็นด่านของเลเวลหนึ่งนะคะเป็นด่านด่านแบบโหมด easy อะเขาอย่างเงี้ยครับสำหรับใครที่แบบผ่านมาด่านนี้มาหลายรอบแล้วได้ระดับ S หลายรอบแล้วอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำน่าไปเล่นระดับ ระดับยากได้แล้วนะคะนี้เลยหมัดปืนกลยางยืดบาซูก้าโอเคต่อนะคะหมัดปืนยางยืดไม่โดนนะคะไม่โดนใครเลย <laughs> โอเคจรวดยางยืดหมัดปืนยางยืดอย่างนี้นะคะว่า skill ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเราก็ไม่มีอะไรมาก skill skill ของแต่ละตัวก็มีเพียงแค่สี่ skill นะคะโอ้ยยังทำไม่ได้หน่อยแล้วยังไม่ได้ถ่าย ครั้งนี้ผมก็ไม่ได้ทำเวลาอะไรขนาดนั้นนะคะแบบไม่ได้รีบอะก็ถ่ายไปเรื่อยๆอะเขา ผมถ้าเอาง่ายๆนะสำหรับผมอะ ระดับไม่เกี่ยวเกี่ยวนะคะเอาแค่ว่า เราทำเวลาได้ดีหรือเปล่าเราชนะหรือเปล่าเงี้ยเขาก็พอแล้วเขา แล้วเราดีที่จะพร้อมไปด่านต่อไปหรือเปล่า ผมก็เอาคิดประมาณนี้เขาแล้วผมจะก็จะไปด่านต่อไปแต่ตอนนี้คือผมยังไม่พร้อมสำหรับด่านต่อไปนะคะด่านต่อไปด่านของเลเวลสิบหกค่ะเขา ผมยังไม่พร้อมจริงๆคือเคยไปสู้ครั้งหนึ่งแล้วแล้วแพ้เลยอะเขา คือแบบมันก็ยากอยู่นะเขา มันเกินตัวผมไปหน่อย ต่อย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 ตายซะตายตายหัดปืนยางยืด บาซูก้า สักแข็ง ปืนยางยืด จรวดนี่ตายซะ จึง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  ทุกคนได้ระดับอะไรในการเล่นแบบนี้ก็สามารถมาบอกผมได้นะเขา เพราะวันนี้ วันนี้ผมก็ ให้เล่นให้ดูนะคะ พวกรางวัลอะไรพวกนี้เขา ก็จะได้เป็นตัวช่วยของเรานะเขาเอาไปให้ ตี damage แรงขึ้น ตอนนี้คือผมมีไทการ์ดไททันหกสิบเมตรถึงสองตัวแล้วนะครับถึงว่าไททันหกสิบเมตรเนี่ยได้ยากมากเลยนะคะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ ตัวนี้นั่นเองเขา มันตัวเนี้ยเขา ถ้าแนะนำนะเขาก็จะให้ใส่ทันทีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้โจมตีค่อนข้างแรงมันเป็น ตัวที่ค่อนข้างดีเลยแหละเขา quest แล้วก็จะสามารถมารับของได้นะคะ ร้านค้าร้านค้าก็จะมีของฟรีประจำวันอยู่นะเขาคือยี่สิบโทเค็น มันเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรตอนนี้ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนั่นเองนะคะให้เราซื้อของ ร้านค้าบาง ร้านค้าทุกอันก็จะต่างกันไปนะคะอย่างเช่นอันนี้ ก็มีขายตัวละครอะไรพวกนี้นี่ขายชุดแต่งกายนะคะ อันนี้ขายสัตว์เลี้ยง ก็ขายทองขายของเสริมของช่วยอะไรพวกนี้เขา กับทองสแลชบูทเนี่ยเขา สำหรับถ้าฟาร์มเวลนะคะผมแนะนำจะให้ แบบ เล่นด่านแรกก่อนนะคะถ้าแบบใคร ยังคิดว่าไม่พร้อมอ่ะครับอย่างเงี้ย ฮะอันนี้คือเป็นการแนะนำนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นจริงๆนะคะ แนะนำนะคะ ถ้ามันถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ดีเหมือนกันก็จะเป็นตัวละครตอนนี้เลยนะคะ อิชินินะคะ ถ้า ตัวเนี้ยอิชินิอ่ะครับถ้าใช้ฟาร์มก็ดีอยู่นะคะ ส่วนที่เหลืออย่างเงี้ยเขา ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับ อาอาคาสะอย่างเงี้ยเขาตัวนี้ ใครอยากรู้ก็บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปหน้านะคะส่วนผมจะบอกวันนี้ผมก็จะบอกแค่สองตัวนี้ก่อนนะคะ อิชินิตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสายโจมตีวงกว้างนะคะส่วนลูฟี่จะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะคะ สองตัวนี้ผมแนะนำมากเลยนะคะตัวนี้อิชินิกับลูฟี่อะค่ะ ครับผลที่แนะนำก็จะมีสองผลเพราะผมเคยใช้แค่สองผลนะคะผลลมเนี่ยก็ดีผลแสงก็ดีนะคะ ในเนี้ยคือผมว่า ทุกอย่างมันก็ดีหมดอะค่ะ แบบมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรทำเอามากอะเขาฉะนั้นผมจะสุ่มให้ดูแล้วกันนะคะ ครั้งที่แล้วเมื่อกี้ผมได้ส่วนโอ้ โห อันนี้คือคือถือว่าโชคดีมากเลยนะคะได้ได้ผลที่มัน ระดับ epic เนี่ยเขา ถือว่าได้ยากสุดๆเลยนะคะ ผลเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันนะคะในอันนี้เลยนะคะ มา อย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดเริ่มได้เลยเราอาจจะไม่ต้องรอคนแต่ถ้าอยากให้คนช่วยฟาร์มก็รอก่อนได้นะคะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเองนะคะ โอเค เข้ามาแล้วก็เริ่มใช้ผลผีโอ้ โห ใครว่าผลผีเอ้ยไม่ใช่ผลผีดิผลผลมืดผลมืด นั่นแหละเขา ครับใครว่ามันแรงมากก็คอมเมนต์มาได้นะคะ รวมถึงลูฟี่ด้วยนะครับใครว่าถ้าแบบใครเคยเล่นตัวละครที่ทุกคน คนคิดว่ามันแรงสุดๆเนี่ยเขาก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเผื่อถ้าผมมีตังพอผมจะซื้อแล้วก็เล่นให้ดูค่ะนะครับ ไม่ว่าผมจะเล่นเป็นหรือเล่นไม่เป็นนะคะผมก็จะเล่นให้ดูครับ อ่าแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ แบบ ถ้าผมบอกนะสิทธิ์ที่จะได้ตัวละคร ผลเพิ่มเนี่ยคือมันจะค่อนข้างน้อยอยู่นะคะถ้าเป็นคนแรกแบบผู้เล่นแรกๆเลยจะได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะตัวละครเสริมอะไรพวกเนี้ยค่ะ เอาไว้ไปเสริมช่วยในการในเรื่องการเล่นเนี่ยค่ะช่วยฟาร์มช่วยเรื่องต่างๆ ช่วยทำสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ โอ้ยระเบิดไม่โดน ถ้าอย่างนี้อย่างเช่นตัวเนี้ยค่ะถ้าถ้ามีมีขึ้นจุดสีแดงอย่างเงี้ยค่ะให้เรารีบหลบจากตรงนั้นนะคะ เราถึงจะรอดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโจมตีใส่เรานะ ถ้าผมจะบอกนะ อาคาสะตัวนี้เนี่ย ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ผมบอกนิดเดียวนะ บอกนิดเดียว เดี๋ยวค่อยบอกต่อ ราย บอกรายละเอียดทีละตัวคลิปหน้านะคะ สำหรับใครที่แบบ อยากฟาร์มดี อยากทำอยากฟาร์มดีฟาร์มเร็วอย่างเงี้ยเขาผมแนะนำนะเขาเริ่มต้นมาให้ซื้อผลเลยเขา เริ่มต้นมาเราจะสามารถซื้อผลได้เลยนะคะเท่าที่ผมจำได้นะเราสามารถซื้อผลได้เลย เพราะว่าเราจะมีสองประมาณสองร้อย gem ประมาณเนี้ยเขา ถ้าทุกคนต่างถามว่า ทำไม gem ถึงหาง่ายกว่าเหรียญไม่เหมือนแบบอื่นนะคะ ทุกคนก็น่าจะต้องไปถามคนสร้างนี่แหละครับ เอาถ้าใครใครเคยเล่นแล้วเนี่ย หาแบบ ใครชอบบ้างก็พิมพ์มาบอกผมได้นะคะหรือว่าถ้าใครอยากเล่นกับผมเดี๋ยวผมจะสร้าง ทาง Discord แล้วให้ทุกคนเล่นกับผมได้นะคะถ้าใครอยากนะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับคนที่อยากช่วยผมทำคลิปอะไรพวกนี้เขา ครับผมก็ ไม่มีใครทำคลิปด้วยแค่นี้แหละครับ ตี สำหรับการตีบอสเราใช้ลูฟี่เนี่ยเขามันเป็นเรื่องที่ง่ายสุดๆเลยนะคะถ้าผมบอกอะ่ะเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับใครที่ใช้ลูฟี่เก่งแล้วแบบ เลเวลสิบขึ้นแล้วเงี้ยเขาก็น่าจะทำเวลาได้ดีอยู่นะคะ อย่างถ้าอยากได้ระระดับ S ก็ไม่ควรเกินสามนาทีก็ไม่ควรเกินสี่นาทีห้านาทีนะคะถึงถึงจะได้ระดับ S เหรอคะ แบบนี้ผมก็ไม่รู้นะคะว่ามันมันมีเวลากี่นาทีประมาณสิบนาทีหรือมั้งคะ ถ้าถ้าต่ำกว่าสิบนาทีก็น่าจะได้ระดับต่ำกว่านั้น งั้นผมก็ไม่เคยต่ำกว่าสิบนาทีอ่ะผมก็ไม่รู้ใครใครรู้ว่าได้ระดับอะไรบอกผมมาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับเออ เออก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว เราก็ ขอจากกันไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ฝากฝากกดติดตามทางช่องห้องนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ